สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ ท่าเรือส่งเสริมนะครับ โอ้โห มาดูผีเขาตกปลาครับ แล้วก็ถอดแห่นะ ว่าจะได้หรือเปล่าครับ ข้างหน้านู้น หลายคนเลยครับ ตกกันอยู่ เดี๋ยวไปดูครับว่าได้หรือเปล่า โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ อุ้ยผีเขาติดแล้วครับ
เป็นยังไงว่ากระโดดตัวเท่านี้ก้อย
ฮะ กระโดดเหรอเมื่อกี้
อ่า
จุงกุ้ยครับ
กระโดด
อ๋อทงแน่
ตัวเท่านี้ก้อยขึ้นอยู่
ปลาโทงแน่ นี่ โอเคครับ เอาไหมพี่ตัวนี้
เอา
เอาใช่ไหม
เดี๋ยวปากเด็กกระโดดอีกสองทีหมดเลยหลุดเลยนะ
โอ้
นิดเดียว
บึ๊บ โอ้โห ลงไปแล้วครับ รอลุ้นครับ ได้หรือเปล่า
ปลาทราย
ปลาอะไรนะ
ปลาทราย
ปลาทราย โดนไหมอะพี่อ้วน
มันมุดทราย
อืม
หนึ่งตัวอยู่ด้านนี้ น้ำขุ่นๆเลย
จะได้หรือเปล่าไม่รู้ครับพี่อ้วนบอกว่าปลาทรายมุดลงไปในทรายนะ
หนึ่งตัวเห็นไหม
ติดเหรอ ติดติดติดครับ
ถ้าตัวไหนวิ่งตัวนั้นน่ะติด ถ้าตัวไหนมุดทรายก็ ติด
ตัว
อืม ที่ไหนแล้วอ่ะ
ได้ตัวหนึ่งนั่นน่ะเห็นอยู่พี่อ้วนนี่
ขามันติดแล้ว เออมันมุดหมด
หลายตัวเมื่อกี้มา
มุดทรายหมด
ตัวใช้ได้เลย
ปลาสาย
แกงพริกอร่อยนี่ปลาทราย
ครับ
ตัวนึงก็เอา
เอาครับตัวแรก
ตัวเล็กหมวยมวยครับ <laughs> จุ้งกุ้ยใช่ไหมพี่
ใน YouTube มันเรียกอะไรนะปลาข้างกระจก
ปลาข้างกระจกเหรอ มันจะมีจุดด้วยนะดำๆข้างๆ
ปลาจุดนี้เรียกจุ้งกุย
จุ้งกุย ใช้เหยื่อกุ้งเหรอ
เหยื่อกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่เลยนะ
มันไม่มีกุ้งสมัย ไม่ได้ไปหานะ ตอนเย็นน้ำมันขึ้นเยอะ
น้ำขึ้นตอนเย็นแต่ตอนนี้กำลังลง
อ๋อ
ไปแล้ว อูน ได้กี่ตัวแล้วพี่
ไม่ได้สอง
อ๋อเพิ่งมาเหรอ
เราได้กัน5-6 ตัวแล้ว
ตัวช่วยเลย
ผมว่ายำอร่อย ยำแบบ
อีกหนึ่งตัว ใส่สวยเลย ใช้เท่ากันเลยเนาะ
กินลึกด้วย
กลืนไปเลย โอ้โหกลืนเลย
กินนู่น ขี้เกียจเดินไปเอาคี
กลืน กลืนเลยครับ
กลืนมาเลยตายแล้ว กินอะไรลึกได้ อันนี้ไม่หลุดแน่เมื่อวานหลุดเอาหลุดเอา
<laughs> อันนี้ไม่หลุดเพราะกลืนเข้าไปเลย
เมื่อวานมาได้3 ตัวนี่ก็ได้3 ตัวถ้าเมื่อวานอยู่เย็นๆนะ
เอา วันนี้ถือว่ากินดีนะแบบนี้
วันนี้น้ำมันเดิน
นี่ครับรอลุ้นต่อ ได้3ตัวละทงแหนะปลาทงแหนะ
เออ
นี่ครับอุ้ยซี่มันจะแบบตัวมันแบบ ยาวๆ
นี่ไงปากมันก็แดงเหมือนกัน
ยาวๆยาวๆเล็ก
พอหงายท้องมันแดง
ๆนี่ปากแดงเหมือนกันนะแต่ตัวเล็ก โอเค พี่เขาเตรียมตัวย้ายไปข้างหน้าครับ ได้ปลาจุงกุ้ยนะ ปลาจุงกุ้ยก็คือ ปลาทงนั่นแหละครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับ มีปลา จุงกุ้ยแล้วก็ปลาถงแน่ นี่ จุงกุ้ย ได้เยอะเลยครับ นี่ครับที่ผีก็ตกก็จะเป็นแบบทุนลอยครับ เพราะว่าปลาทงจะอยู่ผิวน้ำนะ แล้วก็จะใส่ ตาเบ็ดไป2ตัวครับตกกับเหยื่อกุ้ง น้ำไม่เดินแล้วครับ
ปลาไม่กิน น้ำแบบเนี้ย
นี่ครับพี่ก็ได้กลับแล้ว กี่ตัวได้ครับพี่
สี่ตัว
4ตัว โอเคครับ
โจได้มากกว่าเพื่อน
โตได้เกือบ10ตัว
อันนั้นเลย
อ๋อผีข้างหน้านู่น
ต้องกินแล้วแหละก็
ปลาไล่
เดี๋ยวเริ่มมาเดี๋ยวเรือไล่มาเท่านั้นตรงไหนปากหัวแดง
โอเคครับพี่เขาจะอธิบายเรื่องปลาให้ฟังนะ อันนี้ธงอะไรพี่
อันนี้ธงแหน
อันนี้ธงแหน
ปากนี่เห็นไหมธงแหนปากมันจะผิดกันเห็นปะ
ปากจะสีแดงเหมือนกัน ปากแดงเหมือนกันแต่ว่าใช่ไหม
เนี่ยคือนี่คือธงแหนนะ
ธงแหน
นี่จมปุย
อันนี้จุงกุย
นี่เห็นไหม จมปุย
ปากมันจะยาวกว่าด้วยปากล่างยาวกว่า
ใช่แต่ปากปลานู้นปากมันจะยาวตรงนี้หมดเลย
ครับ
ยาวไปเลยมันอันเดียวกันเลยอ่ะ
อันเดียวกัน
อันนู้นอันเดียวแต่กินข้างล่าง
โอ้
ทางนั้นปลา
โอเค มันชอบกุ้งเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมพี่
อันนี้ชอบกุ้งเหมือนอันนู้นก็ชอบกุ้งเหมือนอันนู้นชอบปลาไอ้นั้น
ชอบกุ้ง อันไอตัวนี้มีลายไหมลายเหมือนกันไหม
ลายเหมือนแต่เป็นลายเห็นไหม
อ๋อแต่อันนี้จะเป็นจุด
นี่ ได้
4จุด
3-4จุด
จุดข้าง 3-4 จุด
ใช่
อันนี้ก็จะ
ใช่เนื้อตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็4จุดแต่ว่า4จุดเห็นไหมตัวใหญ่
ไม่มีจุด ครับโอ้อันนี้ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ขีด ประมาณนั้นแหละขีดกว่า
โอ้ตัวนี้เหรอ โอ้คิดว่าเลยตัวนี้
โอ้ลองคิดว่าจะเอา ก็10 ตัว9 ตัวโล
โอ้
เออ ถ้าตัวไซส์นี้นะ
ครับ
ไซส์นี้ประมาณ12 ตัว 13 ตัวโล
12 อืม
ถ้าไซส์แต่นี้เลยนี่
แล้วพี่ขายโลกี่บาทพี่
โล60
โล60โอ้โหไม่แพงเลย
โล 60 บาท
พี่ก็บอกว่า
ก็ทั้งวันกว่าจะได้นั่น
กินสดเลยนะครับเอาไปยำใช่ไหมพี่เอาไปยำ
ใช่ ยำ
เอาไปยำ
ยำ
ไม่แพงเลยนะกว่าจะตกได้อะ
ไม่ใช่คุณไม่แพงแต่ว่า โอ้ยยำอร่อยมาก
ยำอร่อย
ไม่คาว
ไม่เคยลองทีเลย
ลองดูตา
พี่ก็บอกว่าไม่คาวพี่ก็
ลองดูไม่คาว
กิน บ่อยเลยนะครับ
ถอดเกล็ดถอดเกล็ด
ขอดเกล็ด
แต่เกล็ดมันจะแข็ง แต่ข้างในเนื้อมันจะแน่น
อืม อืม
เห็นไหมเกล็ดมันจะแข็งแล้วออกง่าย
ออกง่ายด้วย นี่ถ้าโดนน้ำหน่อยมันก็ออกง่ายแล้วเนี่ย
ไม่ออก
ไม่ออกเหรอ
ไม่ออกต้องใช้มีด
ต้องเอาแบบนี้เหรอ
ต้องใช้มีดแค่แซะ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 ช้อนก็ได้
อืมครับ
เห็นไหมเนื้อมัน แต่เนื้อมันนั้น
อืม
เขาทำที่เขาทำก้อยอร่อย แต่เราไม่ค่อยชอบ คือเราไม่กินดิบไง นั่นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยกิน
ผีเขาจะเอาไปตากแดดนะ
อันนี้ถ้าตากแดดเนื้อมันจะแข็งกว่า
ตากแดดทำเป็นแดดเดียว อืมครับ นี่ครับ ปลาโทง เต็มเลย นี่มังเนี่ยพี่วัน นี่ เยอะเลยครับเป็นฝูงเลย มันติดอ่ะพี่ รอแป๊บครับ อู้กระบอก
วิ่งออกนอกนั่นหนังเอ้ย
ทันไหม
วิ่งออกนอกเนอะ
วิ่งออกนกโอ้โหไม่ทัน ปลากระบอกครับเมื่อกี้
บอกแล้วเมื่อกี้ ย่า
โอ้เสียดายมาก ไม่ได้พี่วัน ไม่ติดเลย
วิ่งออกนอกมาก่อน มันหันหัวเข้ามานี่แล้ว
อ๋อ
มันวิ่งออกไปนู่น
อืม
สาวโยนลัดหน้านะ
โอ้ไม่ทัน
จะได้ของเลย
พี่อ้วนไปนู่นแล้ว นู่น เออมองเห็นเลย เนาะไปตรงนู้น มาข้างนี้เมื่อกี้ ขึ้นครับพี่อ้วนแกตกปลาใหญ่ แกชายปลาโทงทั้งตัวเลยครับเป็นเหยื่อเดี๋ยวเราไปดู โดนกัดบ้างไหม ไม่โดนกัดเลย
ฮะ
ไม่โดนกัดเลย
ไม่
<laughs> โอเคนะครับเอาไว้เท่านี้ครับบอลเดินทางกลับบ้านแหละ พบกันไว้คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ